ผ้าไหมสีม่วงค่ะ ผ้าไหมสีม่วงลายสาเกตนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่นะคะ คุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะนี่เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สินค้านะคะ เป็นตามที่เรารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะจัดส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่วีรจิตนะคะ อยู่อำเภอนะคะ สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ วันนี้บอกว่าคุยกันเนาะเป็นลูกค้าประจำนะคะ สั่งตัดชุดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็สั่งซื้อผ้านะคะ เยอะแยะมากมายเลยเนาะวันนี้คุยกันบอกว่าวันนี้จะไปตัดอะไร คุณพี่บอกว่าจะไปตัดกางเกง คุณลูกค้าจ๋าผ้ารุ่นนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าตัดออกมาได้สวยพรีเมียมมากๆ เป็นผืนเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผืนเดียวกันกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าทุกผืนนะคะ นุ่มนะคะก็จะได้นะคะนำนะคะ